มา พามาชมสวนปาล์มพี่น้องมื้อนี้ มาชมสวนปาล์ม สวนปาล์มภาคอีสานของเฮาก็มีเด้อพี่น้อง คักเนาะพี่น้อง อันนี้ภาคอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง เบิ่งเนี่ยต้นปาล์มเพิ่นคืองามกว่าเก็ เพิ่นไปได้ความรู้มาทั้งมาจากภาคใต้พุ่นละพี่น้อง เอามาปลูก อยู่ภาคอีสาน ก็ได้ผลอยู่ผลหน่วยโดกโดกพี่น้องเนี่ยพุ่น ก็จะตัดไปขายแล้วล่ะพี่นี่ หน่วยน้อยมันกำลังเกิด สวนปาล์มพี่น้อง ปลูกได้เป็นสิบกว่าปีแล้ว ต้นใหญ่แล้ว นี่อันนี้ได้ได้ผลผลิต แล้วก็ขายเป็นรายได้ รายได้ดีแล้วพี่น้องแถวบ้านเฮาก็มีหม่องรับซื้อคือกัน บัดที่นี่ หันมาทางพี่บัดพี่น้อง พี่อันแนวใหม่ที่เพิ่นสิเฮ็ดใหม่ ปลูกทุเรียน ทดลองปลูกทุเรียนพี่น้อง ทุเรียนภาคอีสาน มึงเนี่ย คืองามแต่พี่น้อง อันนั้นเป็นสวนปาล์มอันนี้สวนทุเรียน ระบบน้ำเพิ่นพี่น้อง ดินนี่ซุ่มอยู่ตลอด โอ้แล้วพี่น้อง ได้ผลนี่เลยตัวเนาะ ทางภาคอีสาน ทุเรียน จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้อง แล้วก็ปลูกแซมกันไปนี่ก็จะเป็นต้นกล้วย เพิ่น นอนหน้าเพิ่นอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง แม่เพิ่นปลูก อันนี้เป็น มะละตัวนี้ มะละพี่น้อง มะละ ป้าดผัก โหระพา ตะไคร้ ผักเพิ่นก็ปลูกไว้ อันนี้เป็น ผสมกันไปพี่น้องมีสวนปาล์ม สวนทุเรียน สวนทุเรียนแล้วก็พืชผักสวนครัวมีตะไคร้โหระพา ผักหอม มีทุกแนวพี่น้อง ปาด ขึ้นฉายเป็นไหมมึงนี่ อันนี้ค่ะมันหลายนี่บางเที่ยเพิ่นก็เก็บไปขายตลาดพี่น้อง ปาดสวนปาล์มเพิ่นยาวมาหอดพี่ จากพุ่นพี่น้องพุ่นโค้งมาพี่พี่ โค้งมา แล้วก็เป็น สวนยางพารา สวนยางพาราก็ยาวใหญ่ไปพุ่นเด้อพี่น้อง สวนยางพารา ยางพาราเพิ่นก็ เพิ่นช่วงนี้เพิ่นเศร้ากรีดแล้วพี่น้องมันใบมันพัดใบอยู่ มื้อนี้ก็พากันมาสับคา มาสับคากับทีมงานพี่น้อง อันนี้คาก็อยู่ในสวน อ่าสวนยางพารา อยู่ระหว่างต้นนี่เพิ่นก็ปลูกคาแล้ว สบายเลยเนาะ อืม คือซุ่มจะเปิดน้ำใส่อยู่บ่ โอ้ เปิดน้ำใส่ ระบบน้ำมันจะได้
ห้วยชุ่มอยู่เด้
บาทนี่
ไปมาเบิ่งให้
ปาดใส่กันนะ คือนองามค่ะเก็บบังเนี่ยพี่น้อง โอ้โห
นี่นะ มันกำลังเกิดผู้รู้พี่ลีมันฟันลงให้มันได้ซับง่ายๆ
เออ ตัดต้นต้นเถามันออกบ่
ซับอัน ออกอยู่แต่ เอาเอาเอาต้นตาย ต้นเป็นเอาออกไปได้มันสีเลี้ยงหัวหน่อย
อืม
ให้มันเลี้ยง
ซับอยู่เรื่อยๆแม่นบ่
บามือแล้วเมื่อวานซับสองสอพุ่น
โอ้
มันยังใบในพื้นอยู่
เว้นมือสับพะนะ ขนาดเว้นมือสับได้นี่เนาะ อ่ะบ่
โอ้ย ตะเวน
ซับทุกมือก็ได้เนาะ
ก็เลย พวกแถวหน้าทางท่านน่ะสับเป็นอาทิตย์แล้ว
อืม ขนาดปลูกแซมน้ำปลานี่ซื่อๆเนาะ
แต่กี้เราดูดูเด้ อ้อมพวกมีมัดแต่ดีเราขี้ข้านแล้ว
เป็นหยังเพิ่นคือขี้ข้านเพิ่นพ่อละบ่
ขึ้นขึ้นขึ้นล่า
เพิ่นล่าเมื่อยเนาะ
ขึ้นล่าเพื่อข้านมาเป็น
เฮ็ดหลายแล้วเฮ็ดโพดเฮ็ดโพ อืม โอ้ยอันซ่อนแต่พี่น้อง นี่ นี่พี่น้องมักปาล์ม ป้าคือหน่วยงามเลย คันมันสุกมันเป็นสีแดงๆเด้พี่น้อง ต้นน้อยเนาะคันต้นบ้านสูงสิงก็สิ เก็บง่ายเวลาเก็บ
บ่งหมากมันก็ยังมีอยู่มือนี่
แม่น
โอ้ยจังไรนี่ก็ตัดไปขายอีกก็ต้นหมากมัน
อันนี้ต้นน้อยปลูกแซมแบบ ต้นซึ่งต้นใหญ่ ราคาจังใดบุอันปาล์มทุกมือนี่ โลจักบาทอันแม่ไหม โอ้โลห้าบาทห้าสิบ โอ้ แพงอยู่เด้ถือว่าราคาดีอยู่เด้เนาะพี่น้อง โลห้าบาทห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อืมนะ เพิ่นก็ตัดไปขายอยู่คือกัน อันช่อหนึงบ่สิได้หลายโลตัวเนาะพี่น้อง ถือว่าราคาดีเลยมันน้ำหนักดีเนาะ อืม โอ้ต้นผูก็มี พูดพี่น้อง ปาล์มปลูกภาคอีสานก็ได้ผลคือกันพี่น้อง ต้นน้อย อันนี้เอาไปแกงก็ได้เด้อพี่น้อง ต้นน้อยปาล์มเนี่ยเอายอดมันไปแกง แกงใดคือยอดพร้าว อ่ะผ้าชมประมาณนี้แหละพี่น้องผ้าชม อ่าสวนปาล์มสวนยางพารา แล้วก็สวนทุเรียน แถวทางจังหวัดละเอียดพี่น้อง สวนคา ไปแล้วพี่น้องไปแล้วจ้า ไปแล้วพี่น้อง
แต่มันขาดยาบ่ได้ดิแม่ เป็นโรคเขามันเห็นถูกขาดยาบ่ได้ เขาข่อยก็สิ
ปานนี่ได้ละพี่มาออกมา
ทำมือละร้อยละค่ายามัน
ให้เราทงมาอยู่ไสล่ะลูก
ไป กลับเฮาบ้านหลายๆแล้ว
โอ้ยกินบ่เบิดละป่าบ่
จ้ะ
อืม
หลายคักหลายแม่
ได้ทำไม